เราได้ทั้งหมดวันนี้ห้าตัวนะคะห้าตัวะคะ่ะแต่คุ้มค่าอยู่นะคะใช้เวลาไปประมาณครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงนั่นแหละคะ่ะนี่นะคะตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อนนะคะความจริงก็หลายอยู่แต่ว่าห้องต่อก ถ้ามันมาได้ตามใ่เขาก็ต้องปล่อยลงขึ้นลงไปนะคะแต่ว่าถ้าตำรวจน้ำจับได้นะเขาต้องสาเลือเลยเขาวเไ้าห็นวันเรียนไฟพีเต doors are open.